สดทุกประเด็นร้อน เที่ยงตรงทุกประเด็นข่าว เกาะติดทุกสถานการณ์ กับสำนักข่าว New Plus ดับเบิลยู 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 นิวพลัส ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช
สวัสดีครับ
ห้าคนเลยครับวันนี้เป็นการโชว์อะไรที่เตรียมมาแต่งตัวแบบนี้เป็นการโชว์อะไรครับ
อ่า
อ่า
ครับผมก็วันนี้นะครับพวกเราเป็นตัวแทนจากบ้าน เอ เอฟ ครับมาโชว์ครับในเขาเรียกว่าในพิธีเปิดการแข่งขันใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
เรามาโชว์เต้นลีลาศกัน นะครับเป็นยังไงบ้างครับวันนี้ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นค่ะเพราะว่าเพราะว่าครั้งนี้เราต้องจับคู่กับนักเต้นจริงๆ
อืม
ใช่คือครั้งที่แล้วเนี่ยเราจะจับคู่กันเองแล้วก็งานนี้คือเป็นงานใหญ่กว่าครั้งที่แล้วด้วยค่ะใช่
ครับผมครับฝั่งนี้ครับเป็นยังไงบ้าง
ก็ตื่นเต้นค่ะเพราะไอ้คู่กับพี่รอน
<laughs> เป็นคู่เดียวเป็นคู่เดียวครับที่เป็นนักล่าฝันแล้วคู่กันเอง
ที่เป็นเอ เอฟ ด้วยกัน
ใช่
ไม่เป็นไร
นะครับ
ใช่
แต่ว่าพี่รอนคือได้แชมป์มามา
โอ้
พี่รอนใช่พี่
แล้ว
เดี๋ยวก่อน
รอนเป็นที่ตื่นเต้นเพราะว่าพี่รอนเขาได้ตำแหน่งแชมป์มาก่อน
เป็นแชมป์
โยนความกดดันเก่งทั้งคู่เลยนะคู่เนี้ย
ว้า กดดัน กดดันเลยนะนี่คนนี้คนนี้ก็อีกคนนึงเท้าไฟของผมน้องน้องชายผมโอ้โห
เท้าไฟเท้าไฟ อ๋อ
เป็นไงบ้างครับวันนี้
ก็รู้สึก ดีใจครับที่มาเรามาเป็นตัวแทนของบ้าน
อ่ะ
เอ เอฟ ครับ
ครับ
ก็มาทั้งห้าคนก็ทำเต็มที่ครับ
ใช่ครับคือผมผมมองว่าคือพวกเราทุกคนเป็นสีสันครับแล้วก็เป็นตัวแทนวัยรุ่นแล้วก็เยาวชนในปัจจุบันที่อ่าเขาเรียกว่ามาทำมีเวลาว่างแล้วก็มาเต้นกีฬาลีลาศกัน
ใช่ค่ะ ใช่
ใช่ค่ะ
นะฮะสุขภาพ
แล้ว
ออกกำลังกาย
ดีด้วยถูกต้อง
ถามไปนิดนึงว่าซ้อมมานานไหมกับว่า
ก็ เราก็ใช้เวลาอ่าเราก็พยายามหาเวลาว่างที่สุดเพื่อมาซ้อมเพื่ออ่าจะได้ออกมาดีที่สุดครับผม แต่ก็
ใช่อะ
อาจจะไม่ได้ซ้อมเยอะมากเท่าครั้งครั้งก่อน แต่ว่าครั้งนี้ก็มีอ่าผู้ช่วยก็คือคู่เราเนี่ยที่แบบโปรโปรอะฮะ
ใช่
อ่
ก็คือ
ค่ะ
า
คอยช่วยเราคอยแบบ
คอยนำทางให้เรา
ทำให้ภาพภาพรวมออกมาดีอะไรอย่างนี้
ค่อยนะ
ก็พวกเราเต็มที่แน่นอนครับห้าคน
ฮะ
ค่ะ
อ่ะเน็ตเน็ตนิดนึงเน็ตจากสี่คนเพื่อนๆพี่ๆเราค่ะคิดว่าใครแบบว่าดูเต้นเก่งที่สุด
ค่ะ โอ้โหคงจะยกให้พี่รอนนะคะ
โอ้ ทุกคนมายกความกดดันให้ผมหมด
ไม่เพราะพี่รอนเขาได้แชร์มาแล้วก็รูปรูปร่าง ของเขาคือเวลาเต้นเนี่ยรู้สึกว่ามันจะ smart
ใช่ใช่ดูแบบ
<laughs> แล้วก็ดู
smart ตัวใหญ่
ใช่เหมือนเป็นนักกีฬาที่สุดนะคะในนี้ค่ะ
แต่ แต่ผมจะบอกว่าคือครั้งนี้ครับผมเต้นคู่กับน้องไอซ์ใช่ไหมครับมีเวลาซ้อมแค่วันเดียว
เออใช่
ไม่เจอกันไม่นานใช่ไหม
เจอกันหนึ่งครั้ง
ใช่ครับแล้วก็คือครั้งนี้ผมตื่นเต้นมากเพราะว่าผมเองเนี่ยอย่างครั้งแรกครับผมแข่งจังหวัดชาชาอย่างเดียวนะครับแต่ว่าครั้งนี้นี่คือโชว์
นะอ๋อมีไจฟ์ด้วย
มีใจด้วยแล้วก็แบบผมก็โลกมากครับเพราะว่าต้องต่อกับน้องตัวสองท่าด้วยผมก็แบบโอ้ตอนนี้ก็เวียนหัวอยู่แต่ว่าก็จะจะทำให้เต็มที่ครับผม
แต่ว่าเป๊ะเวอร์ค่ะ
ค่ะ อ่
แล้วครับ
พูดเลย
า
<laughs> เป๊ะเวอร์พูดเลย
พูด
อ่าให้จ๋าให้ฝากถึงการเต้นลีลานิดนึงว่าเอออยากให้คนหันมาให้ความสนใจกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็กีฬาลีลาศความจริงแล้วก็ไม่ได้เป็นกีฬาที่ไกลตัวนะคะคือความจริงทุกคนเล่นได้ไม่ว่าจะตั้งแต่เด็กไปจนถึงผู้ใหญ่จนถึงแบบว่า อายุเท่าไหร่ก็ตามก็สามารถเต้นกันได้ เพราะว่าเป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่งแล้วก็สนุก
อืม
ใครอาจจะมองแบบดูคนอื่นเต้นอาจจะคิดว่าเอ๊ะมันจะสนุกหรือเปล่าจะเหมือนเต้นฮิปฮอปเต้นอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อืม
รับรองว่าสนุกมาก
ใช่ค่ะ
ต้องครับ
แล้วก็มีท่าแบบหวือหวาแบบตีลังกงตีลังกายกแข้งยกขา
ต้องลอง
ถ้าใครชอบกีฬาที่ผาดโผนแล้วก็ใช้ความแข็งแรงเนี่ยลีลาศแนะนำเลยค่ะ
ค่ะ